Loving you is easy 'cause you're beautiful. Making love with you is all I wanna do. Loving you is more than just a dream come true. And everything that I do is out of loving you. La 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 la. La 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 la
ค่ะคุณผู้ชมตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมา
la.
ร้านอาหารทะเลอีกร้านหนึ่งค่ะของแหลมแม่พิมพ์เป็นร้านชื่อดังเลยนะคะ
Do do do
ชื่อว่าร้านตังเกซีฟู้ดเดี๋ยวเราเข้าไปพิสูจน์รสชาติอาหารของ
No one else can make me feel
ที่นี่กันตามตุ๊กตามาเลยค่ะ
the colors that you bring. Stay with me while we grow old,
สวัสดี ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม คะ
and we believe each day
นี่คือเจ๊ดำ ค่ะเจ้าของร้านตังเกซีฟู้ดนะคะค่ะ วันนี้เจ๊ดำได้เตรียมอะไรไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อวันนี้นะคะเจ๊ดำได้จัดอาหารไว้ให้คุณตุ๊กตา
ค่ะ
มีเยอะเลยนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ
Every day of my life
ตามมาเลยค่ะ
is filled with loving you. Loving you, I see your soul come shining through.
โอ้โหเจ๊ดำอาหารน่าทานทั้งนั้นเลยอะค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลานะคะ
ค่ะ
ที่นี่มาต้องทานทุกคนเลย
เหรอคะ
ขายดีมากค่ะตัวนี้นะคะ
ตัวใหญ่ด้วย
อ่ามันจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ
ค่ะ
ทานแล้วก็จะนุ่มข้างในแต่กรอบ
ค่ะ แล้วทานกับอะไรคะ
จะมีน้ำยำนี้นะคะ
อ๋อ เป็นยำมะม่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเคียงเคียง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ต้องอาจารย์อันนู้นก็เอ่อจะเป็นปลากุศลานะคะ
ปลากุสลัดนี่คืออะไรคะ
เออมันอยู่ในตระกูลปลาเก๋านะคะ
อ๋อปลาเก๋า
ปลาเก๋าที่แบบปลาปลานักเลงนะ
<laughs> ปลาเก๋า เก๋าไหมคะอ๋อค่ะ
เอ่อปลาเอ่อเขาเรียกปลาจิโกะ
อ๋อ ค่ะ
เออแต่นี่อันนี้มันราชินีปลาเก๋านะคะ
ค่ะ ตัวใหญ่ใช่ไหม
มันจะหากินยากมาก
ค่ะ อ๋อ
แต่อร่อยเนื้อจะนุ่มขาวจั๊วะนึ่งซีอิ๊วค่ะต้องเอาเป็นๆมานึ่งกันเลย
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ก็จะอร่อยมากนะคะ
ค่ะ เมนูต่อไปนะคะ
และอันนี้ก็คือเป็นกุ้งเต้นนะคะ
ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่ๆเราก็จะเอามาปิ้งก่อนนะคะปิ้งเสร็จแล้วก็จะมีพวกกระเทียมเอ่อสมุนไพรพริกขี้หนูสดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะใช้เป็นแบบว่า มะนาวจะออกรสชาติแซ่บ
อ๋อเรียกได้ว่ากินกุ้งเต้นนี่มันเข้าไปเต้นในปากเลยใช่ไหมคะประมาณนั้นเลยเมนูต่อมาล่ะคะ
อันนี้ก็คือปูผัดผงกะหรี่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
อ่าต้องใช้ปูปูตัวใหญ่ๆแล้วก็แน่นๆว่าคือว่าถ้ามาที่นี่ต้องมาทานปูผัดผงนะคะ
ค่ะโอ้ ค่ะอาค่ะ
ค่ะปูผัดผงกะหรี่
ค่ะ
ก็จะมีเอ็นหอย เอ็นหอยที่นี่ก็คือเขาเรียกว่าตัวเดียวอันเดียว
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวอันเดียว
คือตัวหนึ่งจะมีเอ็นเดียวนะคะ
ค่ะ
เอ็นหอยนี่คือว่า ตัวมันจะยาวๆหอยจอบ
อื มค่ะ
ตัวมันจะเป็นยาวๆนะคะ
อ๋อแล้วก็ตัวลักษณะตัวจะใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ตัวใหญ่มากค่ะแต่จะมีเอ็นอันเดียว
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
อันเดียวเนี่ยคือจะว่าแบบ มันจะเป็นอยู่ทะเลน้ำลึก
อ๋อค่ะ
แต่อร่อยมากนะคะ
ค่ะ
เนื้อจะนุ่มสด
อืมค่ะ
ผัดชาเอ็นหอยของร้านตังเกนะคะ ก็ แซ่บ
แซ่บเลยใช่ไหมคะ
ลองชิมดูให้คุณ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณร้านตังเกซีฟู้ดแล้วก็เจ๊ดำมากๆเลยนะคะที่ให้ทางรายการกินเพลินเดินเที่ยวได้มาชิมอาหารทะเลสดๆใหม่ๆอย่างนี้นะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่จะมาชิมอาหารทะเลสดๆอย่างลูกตาลแล้วแล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะช่วงหน้าลูกตาจะพาคุณผู้ชมไปช็อปแหล่งของฝากชื่อดังของที่นี่ค่ะอย่าลืมติดตามสักครู่นะคะ
No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old, and we will live each day in springtime. 'Cause loving you has made my life so beautiful. And every day of my life is filled with loving you. Loving you. I see your soul come shining through. And every time that we, mm, I'm more in love with you. La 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 la. La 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 la. Doom doom doo doo. Ooh.